สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาแนะนำ การซื้อแผงโซลาร์เซลล์ สำหรับชาร์จโทรศัพท์ราคาถูกใน เว็บ AliExpress นะคะ เดี๋ยวก็จะมีลิงก์ สำหรับซื้อสินค้าตัวนี้ไว้ให้ในด้านล่างนะคะ อันนี้เนี่ย เมื่อถ้าสมมติว่ามาซื้อที่เมืองไทยเนี่ยก็ราคา ห้าร้อยหกร้อย กว่าบาทนะคะสำหรับ ตัว ที่ชาร์จ ตัวนี้เนาะอยู่กำลังวัตต์อยู่ที่ หกโวลต์ ห้าสิบสาม วัตต์นะคะ ก็ ลักษณะมันก็เป็นแผ่นแผ่นโซลาร์เซลล์หกโวลต์ สาม สามจุดห้า วัตต์นะคะ ไว้สำหรับชาร์จแบตมือถือ ทุกรุ่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสมาร์ทโฟนหรือว่า Android อันนี้เขาก็โชว์ การชาร์จใน iPhone เนาะ ลักษณะหน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้ ลักษณะด้านหลังแผง อันนี้เป็นแผงสำเร็จรูปนะคะ เราก็จะได้ มาตามนี้ แบบนี้เลย ก็ลอง อันนี้ก็มาดู ก็จะเป็นตัวเซตแบบนี้นะคะ มาให้เรา แล้วก็อันนี้ ไว้สำหรับ ชาร์จกับ ต่อกับ ยู เอส บี สำหรับชาร์จแบตโทรศัพท์ของเรา อันนี้ก็เป็นหัวสายชาร์จ นะคะ แล้วก็ลองเลื่อนเข้ามาดูรายละเอียดนะคะ อันนี้ก็จะมาหน้าเว็บ AliExpress นะคะ ก็ ลองเข้ามาดู ไอตัวนี้นะคะ อันนี้ถ้าสมมติว่ามันแปลเป็นภาษาไทยก็อาจจะไม่รู้เรื่องนะ มันก็จะบอกเป็นประมาณว่า ตัว แผ่นโซล่าเนี่ย กำลังวัตต์อยู่ที่หกโวลต์ สามจุดห้า วัตต์ กำลังไฟฟ้าผ่าน ห้าร้อยแปดสิบถึงหกร้อย มิลลิแอมแปร์นะคะ แล้วก็ มีสาย ยู เอส บี ให้สำหรับ เชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือหรือว่า เอ็ม พี สาม เอ็ม พี สี่ อะไรก็ได้เนาะที่ ใช้ไฟในนี้ แล้วก็ ราคาอยู่ที่ เจ็ดจุดศูนย์เจ็ด เหรียญนะคะ ซึ่งลดราคามาจาก แปดจุดสามสอง เนาะ ซึ่งมาตีเป็นเงินไทยราคา เจ็ดจุดศูนย์เจ็ด ลองมาคำนวณดู เจ็ดจุดศูนย์เจ็ด คูณกับค่าเงินบาทตีขี้หมูขี้หมาก็ สามสิบเจ็ด บาทก็แล้วกัน แต่ความจริงอ่ะมันไม่ถึง อันนี้เราก็ใช้เลทสามสิบเจ็ด บาทไปยังไงมันก็ถูกกว่า ซื้อที่บ้านเรานะคะ ก็ประมาณ สองร้อยหกสิบเอ็ด บาท เมื่อเทียบกับบ้านเรานี่ โอ้โห ห้าร้อยหกร้อย กว่าบาทนะคะ อันนี้ก็ราคา สองร้อยหกสิบเอ็ด บาท ก็มีการจัดส่งฟรีมายังประเทศไทยนะคะ โดยผ่านช่องทางไหนบ้างเรามาดู ก็ระยะเวลาก็อยู่ที่ประมาณ เดือนถึงสองเดือน แต่ถ้าสมมติว่าเราอยากเร็วหน่อย ก็อาจจะใช้บริการของ China Post ดี เอช แอล อะไร แต่ก็ต้อง เพิ่มเงินเข้าไป ถ้าสมมติว่า ส่ง China Post หนึ่งถึงสอง อาทิตย์นี้ก็ประมาณ หกสิบ กว่าบาท มาถึงประเทศไทยเรา ก็ลองเข้าไปเลือกดู อันนี้นะคะก็มีการคำสั่งซื้อทั้งหมด หกสิบเอ็ด คำสั่งซื้อนะคะ ก็คะแนนเกือบ ห้า ดาวเนาะ เราก็ลองมาดูรีวิว ทางด้านล่างดู ดูคุณสมบัติของมันก็ มันก็จะบอกคุณสมบัติของมัน โดดเด่นก็คือ ไอตัวนี้ลองซื้อมาใช้แล้วนะคะ ก็ ถ้าแสงแดดอ่อนเนี่ยก็สามารถชาร์จไฟได้อยู่ อันนี้ก็เป็นรายละเอียดของ ตัวสินค้านี้ขนาดก็ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบห้า นะคะ ก็ ลองเลื่อนมาดูรายละเอียด ก็ถือว่าใช้ได้คุ้มอยู่ค่ะ แล้วลองมาดูเสียงตอบรับนะคะ ก็ ก็ส่วนใหญ่ก็จะห้าดาวนะคะ ก็ ถือว่าใช้ได้อยู่กับผู้ขายรายนี้ เนี่ยค่ะ ใคร สนใจก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้นะคะ ตามลิงก์ที่อยู่ด้านล่าง หรือว่า ใครที่ อยาก ซื้อสินค้า หรือไม่มีบัตรเครดิตนะคะ ก็ สามารถสั่งผ่าน เฟซบุ๊กได้นะคะ แล้วก็ แค่ทำการก๊อปลิงก์เนาะ สินค้าที่เราจะซื้อนะคะ แล้วก็ ทำการคัดลอกแล้วไปที่แฟนเพจ Facebook นะคะ สามารถสั่งซื้อ ได้ก็จะทำการสั่งซื้อให้ หรือว่าใครที่สะดวกซื้อเองก็ สามารถสั่งซื้อได้ตามลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะคะ เพราะว่าการซื้อก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยเนาะ สินค้าก็มาจากจีน อาจจะรอ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์ ก็ได้สินค้าแล้ว ค่ะ วันนี้ก็ มาแนะนำตัวนี้ไว้ก่อน ก็จะมีสินค้า ให้เราเลือกมากมายนะคะ เราก็ลองสามารถเข้าไปเลือกซื้อเลือกดูได้เลย ก็จะมีแบบ ที่ถูกๆเยอะแยะเลย ก็ลองเข้าไป เลือกดูสินค้าได้เลยนะคะ วันนี้ ก็จะเอามารีวิวให้แค่ตัวเดียวก่อน เดี๋ยว รอคลิปหน้าก็จะมารีวิวสินค้าให้อีก ฝากติดตามด้วยค่ะ วันนี้แค่นี้ก่อน สวัสดีค่ะ